ครับสวัสดีครับผมนายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งอรุณสันตินะครับเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้สูงอายุและศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู Chersery Home ครับ ครับ Chersery Home นะครับเราเป็นโรงพยาบาลผู้สูงอายุและศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูนะครับที่มีแนวคิดที่จะตอบโจทย์ผู้สูงวัยโดยเฉพาะยิ่งในเมืองหลวงนะครับที่ต้องการฟื้นฟูสุขภาพในทุกมิตินะครับโดยเฉพาะยิ่งผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องการต้องการฟื้นฟูหลังออกจากโรงพยาบาลนะครับมีปัญหาเรื่องเป็นสโตรกนะครับอ่อนแรงสมองเสื่อมหลังผ่าตัดเนี่ยให้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ครับในฐานะที่หมอเป็นหมอนะครับแล้วก็ได้ทำงานในโรงพยาบาลผู้สูงอายุเนี่ยเราได้เห็นถึงปัญหานะครับแล้วก็ได้พยายามที่จะหาแนวทางการแก้ไขนะครับเพราะเรารู้ว่าผู้สูงวัยแม้ว่าจะอายุเยอะขึ้นนะครับผู้สูงวัยหลายท่านเนี่ยยังมีความอยากอาหารอยู่แต่ว่าสภาพฟันสภาพการเคี้ยวเนี่ยไม่เอื้ออำนวยก็เลยเป็นที่มาของการที่เราจะต้องมีการพัฒนาสูตรอาหารบางอย่างนะให้มีความเหมาะสมหมูนุ่มก็จะมาตอบโจทย์ในแง่ของการเพิ่มโภชนาการให้กับผู้สูงวัย ครับเนื้อหมูนุ่มเนี่ยจริงๆก็คือนวัตกรรมการเปลี่ยนสภาพรูปแบบของอาหารนะให้มีการบดเคี้ยวง่ายนะจะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุเพราะว่าหลายท่านก็คงทราบว่าผู้สูงอายุเนี่ยมียาขมยาดำใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการเคี้ยวอาหารในช่วงเวลาวัยที่มากขึ้นเนี่ยนะครับการบดเคี้ยวอาหารจะมีความยากขึ้นเพราะว่าสภาพฟันสภาพเหงือกเนี่ยจะมีความถอยร่นลงไปนะครับแต่ว่าการทำหมูนุ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่สามารถที่ทำให้ผู้สูงวัยนะครับสามารถที่จะบดเคี้ยวอาหารเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราก็มีการร่วมมือกับทางสวทช.โดย เอ็มเทค นะครับโดยที่เราเนี่ยได้ไปคุยกับนักวิจัยนะครับในแง่ของการที่จะร่วมกันพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับมาสู่การปฏิบัติจริงที่โรงพยาบาลของเรานะครับก็จะมีการพัฒนาสูตรต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นที่จะใช้กับเนื้อหมูนะครับเนื้อไก่ก็ได้นะครับเนื้อปลาก็ได้แล้วก็เอามาปรับประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะเป็นการผัดการต้มการทอดนะครับรวมไปถึงการ ปรับเมนูให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายกับตัวโรคของคนไข้เอง ครับหลังจากที่เราได้เอาเทคโนโลยีมาใช้ในศูนย์เนี่ยก็มีการปรับประยุกต์ใช้นะมีการปรับสูตรต่างๆเนี่ยก็จะนำไปสู่เรื่องความพึงพอใจสำหรับผู้มารับบริการครับรวมถึงผู้ป่วยแล้วก็ญาติด้วยนะก็ทำให้ผู้สูงวัยหลายคนเนี่ยสามารถที่จะกลับมากินอาหารได้นะครับบดเคี้ยวได้อย่างเหมาะสมนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะเพิ่มภาวะโภชนาการให้กลับมาเป็นปกติได้นะครับอันนี้ก็เองก็ขอขอบคุณทาง เอ็มเทค นะครับโดยสวทช.ที่มีโครงการดีๆร่วมกันนะครับ